ค่ะแสงมณีไตรราชนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ เป็นครู เกษียณมาได้ 6 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ทำค่ะนาเนี่ยพี่ชายทำ ก็มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ค่ะนาข้าวก็ มันเป็นทรายนะคะ ตรงนี้ ก็เลย พี่ชายเขาได้ผลจากการปลูกปาล์มมาก่อน เพื่อนก็เลยแนะนำว่าปลูกปาล์มดีกว่า ก็ ยังเสียดายนาอยู่เนาะเราก็อยากทำนาด้วย นะก็เลยตามร่องปาล์มก็เลยใส่ข้าวไปด้วย ถ้าต้นปาล์มใหญ่แล้วก็คงจะ ไม่ได้ปลูก <laughs> ข้าวค่ะ แต่ก่อนเป็นนาแล้วก็ป่า ทั้งหมด เพราะว่าที่ทำเนี่ยก็คือ มันอยากให้มันได้ปุ๋ยจากต้นปาล์มอะไรนาเราก็ อาจจะงามขึ้นนะความคิดนะ ค่ะ ก็เลยลองดู <laughs> ปีที่แล้วได้ 17 กระสอบหว่านไปเฉยๆ ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะแต่ปีนี้ก็ปรับปรุงที่ขึ้นมาหน่อย ค่ะ
แล้วปลูกปาล์มในนาข้าวเนี่ยมันมีผลเสียอะไรไหมคะพี่
มันไม่ได้เสียนะคะ ดูแล้วมันก็ มันส่งเสริมกันเนาะ นาข้าวเราก็จะหว่านปุ๋ยอะไรด้วยอยู่ ตอนนี้ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยนานี่ ค่ะ มองดูแล้วมันก็ อิ่มใจเนาะ <laughs> ได้ข้าวกินด้วยปาล์มเรายังไม่ได้ผล ไม่รู้จะได้ผลกี่ปีเนาะ เพราะมีความรู้เรื่องปาล์มเลย ค่ะพี่ชายแนะนำว่า ปลูกปาล์มน่ะมัน ได้ผลนะ พื้นที่เรามันเป็นทรายแล้วก็ น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ค่ะหน้าแล้งถึงระดมน้ำขี้หมูน่ะ มาใส่ ก็ลุงนั่นแหละเพิ่นบอกว่าได้ผล พี่ชายนะเพราะว่า เพิ่นน่ะได้ผลแล้วค่ะ ที่จริงตั้งใจจะปลูกยางแรกๆนะเพราะเห็นยางพาราเขากรีดทุกวันเขาได้ตังค์เนาะเขาบอกว่าปลูกยางพารามันต้องเป็นคนขยัน <laughs> ไม่ได้กรีดทุกวันเนาะ <laughs> มันต้องมีแรงงานเราไม่มีเวลาจะมาทำ เราลงทุนถ้าสมมติปลูกเราต้องจ้างคนเนาะ แต่อันนี้เนี่ยเราก็จ้างอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ทุกวันเนาะมันไม่ได้แบบดูแลใกล้ชิดเหมือนยาง
อาจจะได้กลับมาเป็นแสนแสนสองแสน500,000คุณแม่
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
อยากได้ไหม
โอ้อยากได้อยู่ค่ะ <laughs> ไปให้ลูกให้หลานเนาะ <laughs> เราน่ะพอแล้ว <laughs> ค่ะ ไปท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ทำบุญ <laughs> เลาะทำบุญไป